หัวหิน ร้อนมาก
ความเซ็กซี่ของ
หัวหินร้อนมาก
ร้อนมากอากาศร้อน
คุณ
อืม
มาก
ฮอต
ยังไงไหมจ๊ะ
ไม่ไม่ อ๋อ นึกว่ามีคนมาเม้นว่าหัวหินร้อนมาก
ไปแบบ
คุณบอก
<laughs>
คุณบอกผมทำไม
เห็นแล้วมัน
ยังไงบ้าง
เออ
ร้อน
เอ่ยเห็น
เออ
ใช่ไหม
แล้วยัง
เห็นแล้ว
เห็นรู้สึก
ไง
ครับผม
ร้อน
ร้อน
เออก็เลยต้องถอด
อืม
ก็เลยต้องถอดเหรอ
ซะหน่อย
ใช่ ต้องถอดเสื้อเพราะมันร้อนพี่
อืม
เป็นไงคะทริปนี้ที่หัวหิน
อืม ก็ดีครับ ดี สนุกดีครับ
ใครเป็นคนก่อตั้งทริปนี้คะ
พี่อ้ำ จริง ๆ เขาก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อืม
เอ่อ ว่าใครจะไปกันก็ลงชื่อ เราก็ไปเลย ครับ เราก็ฟิตหุ่นเลย อืม
คือฟิตหุ่นเพื่อเตรียมไป
เพื่อเตรียมนี้เลย
ก็งานนี้ด้วย เพราะว่าเวลาไปเนี่ยสาว ๆ บางทีเขาจะถ่ายรูปอา
อ๋อ
เราต้องพร้อม
เออ
ก็มีพี่ป๊อป คำเกษม ก็ โอ้โฮ หุ่นดีมากคนนั้นน่ะอืม
เออ ๆ
แต่มัน Amazing ว้าวมากเลยนะไหม
จริงเหรอพี่
อืม
จริง ๆ มันมีว้าวกว่านี้นะ ยังไม่ได้ลง
เออ
<chuckles>
ตามเนาะ
ตอนนั้นเธอก็คือแบบ
อันนี้เริ่มขิงแล้ว <chuckles>
ก็รอ รอติดตาม
อันนี้ที่ปล่อยมาเป็นแค่ teaser เหรอ
เป็นเรียกว่า ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ที่ปล่อยไปมันแค่ประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่
มันยังขาดอะไรที่ว่าอยู่ทีเธอเรามันต้องเพิ่มอะไร
มันยังขาดอะไรเหรอ หือ
เพิ่มส่วนไหน มันฟิตหุ่น
ทุกส่วนเอาให้ชัดขึ้น
เออ
อืม ใช่ ตอนนี้ Trend มันเปลี่ยนแล้ว เมื่อก่อนคนชอบแบบ อาจจะกล้ามลึก ๆ หน่อย ตอนนี้น่าจะเป็นกล้ามแบบ lean ๆ ชัด ๆ เห็นเส้นเลือด ใช่ไหม ชอบไหมครับ?
ชอบ
สาว ๆ ชอบไหม
ชอบสิ
นะ ดูแล้วมันมีมีความรู้สึก
<chuckles>
แบบอืมมันต้องหนักขนาดไหนฟิตหนักขนาดไหนมันถึงจะแบบ
อืม ฟิตเท่าเดิม แต่เปลี่ยนการกิน
อืม
ใช่ แล้วก็กินที่แบบ ลีน ขึ้น คลีน ขึ้น อืมกินไขมันน้อยลง
เราก็มีเทรนเนอร์มาดูแล
ครับ
จ้างเลย ตั้งเทรนเนอร์ตั้งอะไรมา
อ๋อ มี มีครับ เทรนเนอร์ train มาเป็น สิบ ปีแล้ว เทรนเนอร์จัน ครับ
เราแซ่บแล้วฝั่งผู้หญิงก็
ฟังของ
โอ้โฮ เขาเขาแซ่บกว่าเราอีก
ไม่แพ้กันเลยทุกรอบ อืม
โอ้ ทางนู้นเวลาเขาทำอะไรอะ เขาแบบ
เขาทำสื่อเหรอ
เออ
อืม
อืม
ทำอะไรด้วยแล้วเหนื่อย เมื่อก่อนเล่นละครด้วยกัน
อ่า
ก็เหนื่อยมาก เพราะว่าเวลาเขาแบบ เวลาเขาอยู่ในฉาก
จี้
เออ เขาเอเนอร์จีเขามาเต็ม แล้วเขาผลักเราขึ้นไปไกลกว่าจุดที่เราคิดไปอีก
เออ
ออกกำลังกายก็เหมือนกัน โอ้โฮ หนักมาก ตอนนี้คือแบบดูดีอะ
อืม
เออ ผอม
ตอนไปออกกำลังกายด้วยกันแบบมีการแบบขิงกันไห
เด้งดึ๋ง ตลอด
ม? <laughs>
คือออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีแบบ คือถ้าถึงกล้ามท้องอะ แสดงว่าเขาไปไกลกว่าเราแล้ว
อา เออ
เขาก็เดินมาเฉียดเรา เขาถึงกล้ามท้องแล้วนะ
อา
อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าการเล่นเข้มข้น พักน้อย อืม ครับ แล้วก็คุมการกินเก่งด้วย
แต่มีคน แต่มีคนมาแซวนะคะว่าสองคนนี้แข่งกันแซ่บกันหรือเปล่า
เออ
อะไรพี่ แข่งกันแซ่บเหรอ?
ใช
ใช่ใช่
่
เรียกว่าแข่งกันดูแลสุขภาพ
เออ
ใครเป็นคนถ่ายรูปให้คะ
ผมครับ
อ่า
ของผมก็เขาเนี่ยครับ แต่ของผมจะถ่ายเยอะหน่อย เพราะว่าถ่ายไม่ค่อยถูกใจเท่าไร อืม ถ่ายเขาตัวสั้นน่ะ ถ่าย
เออ ๆ ๆ ๆ
ปัญหาต้องแตก
ใช่ ขนาดจับมือผมถ่ายอะ
อ่ะ
ยังไม่ได้ดั่งใจอีกอะเออเดี๋ยวครั้งหน้าต้องจ้างช่างกล้องมาด้วยแล้ว
เออก็แสดงว่าเวลาเราลงรูปเราคือ
เออ
support กันส่งเสริมกันเต็มที่
ก็ก็ช่วยกันดู
เออ
แล้วในสายตาเราเราคิดว่าคุณแซ่บมันขนาดไหนคะ
หมายถึงว่าเขาแซ่บขนาดไหน
อืมในสายตาเรา
พี่มีให้กี่เบอร์
อืม
อ่ะเต็มสิบเต็มสิบง่าย
เต็มสิบ มาเต็มกี่คะแนน
ก็ต้องเต็มสิบอยู่แล้ว
ๆเออ
ไม่เพราะเห็นความทุ่มเทของเขาครับเราต้องให้เขาเต็มสิบอยู่แล้วสำหรับใครไม่รู้ <laughs> สำหรับเราเต็มสิบนี่
ช่วงช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับเรื่อยๆครับ ตัวเขาเองเขาก็ต้องทำงานหลายอย่าง ทั้งงานละครก็ถ่ายอาทิตย์หนึ่งสามสี่วันแล้วยังต้องเจียดเวลามาทำ คอนเทนต์งานอื่นๆที่ชอบด้วย แล้วก็มี Product ที่เขากำลังจะออก อีก สองสาม ตัวนะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามีไลฟ์สดด้วยกันด้วยนะครับวันที่หกเดือนหก ครับ ขายของเลย ของเขา
เรียกว่างานคู่ก็ติดต่อมาเรื่อยๆไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับ
เรามีเกณฑ์การรับงานคู่แบบยังไงบ้างในการรับงาน
เกณฑ์ไม่มี เกณฑ์หนึ่งเราดู Product ก่อนว่า Product คืออะไร เออถ้าเป็น Product ที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วก็ถูกรับรองในตลาดมายาวนานแล้วเราโอเคถ้าเป็น Product ที่เราไม่ได้ฝืนตัวเรา ครับแต่ถ้าเป็น Product ที่เป็นแบบ Product ในโซเชียลเราก็ต้องเลือกก่อนต้องลองใช้จริงๆก่อนว่ามันดีจริงไหมก่อนที่เราจะรับงานใช่
โอเคไหม โอเคครับขอบคุณไหมครับ
ไม่